พาพี่น้องมาเบิ่งปลากดถือเบ็ดพี่น้องถือเบ็ดอีกแล้วพี่น้อง ตัวหมกใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยไข่เต็มท้อง ปลากดพี่น้องเอ้ยถือเบ็ดกำลังยามมาหมดเลย ขนาดเลยพี่น้องนี่สายเบ็ด ถือเบ็ดพี่น้อง ไอ้แนวแสบอยู่แล้วมันนี่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง แกงแกงสมพี่น้องอุ้ย ไอ้แนวแสบอีกนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมเมื่อนี้ถ้าพาท่านผู้ชม มาเลาะตก ตกปลาพี่น้อง กำลังเลาะพี่น้อง ต่อมาบริเวณบ่อใหญ่พี่น้อง ก็บ่าวแล้วก็บ่เคยบ่เคยได้มาจักเทื่อหรอกพี่น้อง เป็นบ่อใหญ่มาก บ่อใหญ่เลยพี่น้อง เหยาะนี่เบิ่ง มายางรอตกปลา แต่ยังบ่ได้ตกเนาะกำลังกำลังมาเบิ่ง มาเบิ่งมันสิเป็นตาตบอยู่บ่น่ะ น้ำคืองามแท้ รอไปเรื่อยๆพี่น้อง ฟาดหมองเล่นน้ำก็มีพี่น้อง บอนเล่นน้ำก็มี บ่อนี่คือกว้างแท้พี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้อง ไปแต่มาเที่ยวอีหลี บ่อนี่ใหญ่กว้าง น่าสิเป็นบ่อนท่องเที่ยวแล้วพี่น้องต่อไปนี่ แต่ว่าก็มีหม้องมาเที่ยวอยู่ บ่อนนี่ก็สิบ่อนเขาเจ้ามาเที่ยว น่าสิเป็นเขาเจ้ามาเที่ยว เขาเจ้าเฮ็ดกระท่อมไว้ เป็นบ้านคนเลย เดี๋ยวบ่าวเหลาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ บรร บรรยากาศอยู่สูงเลยพี่น้องนี่ วิวสวย บ่าวเหลาเดินมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิมา มันสิเป็นตาตกปลาอยู่บ่สายนี้ บ่เป็นตาตกดอกเพราะว่ามันเป็นบ่อนท่องเที่ยว บ่อนท่องเที่ยวเขาเจ้าพี่น้องบรรยากาศดีดีลมพัดวอยๆเลย บริเวณพี่น้อง พู้นหม้องบ่าวเหลาอยู่โรงงาน ก็บ่ไกลดอกพี่น้อง เห็นเขาเจ้าว่าบรรยากาศดีก็เลย ก็เลยมาถ่าย ถือเบ็ดมานำพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเหลาสิย้อนให้เบิ่ง กว้าง น้ำนี่งามพี่น้อง เอาสกีมาขี่เล่น คือสิคัก โอ้ น้ำเป็นตาเล่นแท้ น้ำเลิกเลย บ่อนท่องเที่ยว บ่าวเหลาได้เดินมาเบิ่งพี่น้อง ถือเบ็ดมานำพี่น้องว่าสิว่าสิมาหาเลาะตกปลา แต่ก็บ่อนนี้บ่คือแล้วแหละเป็นหม้องท่องเที่ยว บรรยากาศ บรรยากาศดีดีพี่น้อง เย็นสบายเลย คนก็อยู่อยู่ยามกลางวัน โอเคพี่น้อง บ่าวเหลาก็สิไปหาเลาะตกปลาต่อพี่น้อง ถือว่ามามาบอนนี่ก็มา มาถ่ายบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีขนาด ไปหาเราต้มเบ็ดวันนี้ เอาพอกันหมองต้มเบ็ดพี่น้อง